เห็นไหมน่ะไปตา64ลูกจนเนี่ยเสียหมด แต่มันเป็นคอนเทนต์ผมรู้พี่ตั้งใจสร้าง
เล่นเล่น เล่นเล่นสนุกสนุก
ตรงนี้ตามผม
ถ้าเอาจริงแม่จะตายแต่ความจริงน่าตายตั้งแต่40 กว่าถ้าไม่สนุกก็นี่นับโก
อะไรนะ
นี่นับโก
โอ้ยนับเกินไปเยอะนะพูดจริง
ใช่นับเกินไปเยอะจริง
แล้วปล่อยให้ม้ามาได้เมื่อกี้เนาะกินโคนไปจบเลย ต้องแกง
แทงมาเออนั่นแหละ
เฮ้ย ไอ้ผมพูด AI
อันนี้เป็นวิธีแก้สูงของ AI ใช่ไหมพี่
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเขากำลังพยายามจะ
โอ้ทางโคนนะพี่นะ
นะ
พี่ไม่ไหลขึ้นเลยเหรอ
ยังไม่ถึงเวลาจะรีบไปไหน
ผมว่าพี่น่าจะไปยึดชัยภูมิไว้ก่อน กินตัวนั้นขึ้นไปตัวนี้ขึ้นไปโอ้โหสวยมากเลยพี่
มันมั่นใจมากว่ามันถ้ามันแทงสูงแล้วมันจะชนะ
ไหนพี่เหรียญเดินยัง
ยังใจเย็นๆดิ
เรียนแล้ว
ค่อยๆแดก
ใจอยากไปเดี๋ยวนี้เราไม่ได้
นะมันต้องเอาเม็ดมากิน
พี่แก้วมาแล้ว AI มันน่ากลัวแต่พี่เหรียญไม่ใช่ AI ก็
ขึ้นครบแล้วมึงยังกุ๊กกิ๊กมึงยังกี่ตัวยังไม่ขึ้นเลย กูจะไปกลัวอะไรมึงอะ
เมื่อกี้ทำไมพี่ไม่เอา สับเบี้ยเข้าไปอ่ะ เมื่อกี้ม้าลอยฟ้าสวยเลยอะ
หมาเพิ่งขึ้น
ไม่เขาทิมเบี้ยเมื่อกี้ม้าอยู่ตรงนั้นแล้ว เขาเดินเบี้ยไง
เขาอ่อน
สับปุ๊บแล้วหงายปุ๊บแล้วกิน2-1ไง
อะไรอ่ะ คืออะไรนี่ก็ถวายให้มัน
เออทำไมเม็ดแต้มนี้ก็ดีอยู่พี่ แต่เมื่อกี้ถ้าสับปุ๊บเนี่ยผม ให้เลยนะพี่ ไหลเลยนะ
บอกน้องมีจักรยานรับจ้างนะจ๊ะ
โอ้โห เอาจริงแล้วใช่ไหมพี่
เอาแล้วก็เกลียดล้อเรือ
ไม่อยากล้อเล่นแล้วใช่ไหมพี่
แทงสูงมันสู้มือใหญ่ไม่ได้หรอกโดนเขาล่อก่อน
ใช่ไหม อ้าวเขาไม่กินเม็ดด้วย
มือพี่มันไม่เห็นจะใหญ่ตรงไหนเลย
เขาไม่กินเม็ดด้วย
มันจะ กระแทกกระทัน
เขาไม่กินเม็ดด้วย
มาดิ
อะไรมันกินเบี้ยเราเว้ย
เขาไม่กินเม็ดด้วย
ทำไมอ่ะ
เออ
แล้วยังไงอ่ะเข้ามาดิเข้ามาดิ
กระแทกกระแทกกระแทกเข้าไป
หน้าใครแหกเดี๋ยวก็รู้
มาอุ้ยเบี้ยขุนกูตาย
รู้ก็ดีแล้ว
เอา
มาได้
เอา
กลัวเหรอ
กินลุกมา
เอา
มา
ลุกไป
ลุกอะไร
พี่ไม่ลุกเหรอ มาหรือเปล่า
ลุกจับกลุ่มพี่
บ้าแล้ว อยากดูว่าจะเอาม้าตัวไหน
มันต้องมากินอยู่แล้วพี่ตัวอื่นกินไม่ได้
โอ้ พญาไทมันก็อย่างนั้นอยู่แล้ว
ตาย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 แหน่ตายแหน่
ไม่ตาย ไปได้
ตายกันนี้ไม่โตอ่ะสาหัสงานเนี้ย สาหัสสากันน่ะ ซ้ายขวาซ้ายสนุกจริงๆเลย อ้าวเฮ้ยทำไมขุนมันโรลี่วะ
นะ
ขุนก็ช่วยสู้ศึก
รู้สึกระแวกนะ โอ้ โหลุกมาล้ามากครับสั่นแล้วครับ
มันไม่ทันนะเขาก็มากันนะพี่
อะไรกัน
ไม่ต้องเรือต้องเรือไปตาหนึ่ง ตรงนั้นก็ได้ตาก็ได้ ไม่ต้องกดก่อนแล้วค่อยกินพี่ ฮะ
อ๋อผมไม่เกี่ยวหรอกครับแต่เขาหมู
เรือเลย
โอ้โห
อะไร
อะไรเหรอสร้างบ้านแต่งเมืองดิ
เรือมาพี่
นั่นแหละ คือเพื่อนเก่าเรือครับเรือ
สวยจริงๆ ไม่หนีไม่ได้แล้ว
อะไรนะ
ไม่หนีไม่ได้แล้ว
ได้ข่าวเมื่อกี้ยัง ซ่าๆอยู่เลยไหมเหรอ
ไม่หนีไม่ได้แล้วพี่
ไอเราก็นึกว่าห้าว
ก็แดกเข้าไปลำมีอะไรวะ เออ
ต่อเรือดิ น่าจริงอ่ะ
ก็จะกินเบี้ยมึงอะทำไมอะ
ไม่อยากคายครับกรรมการ
นี่
ก็จะแดกเบี้ยมึงอะ อยากออกมาก็ออก
ตอนนี้น่าจะได้เป็นแชมป์แล้วพี่
ใครนะ
ตอนนี้น่าจะเป็นแชมป์
ใครเหรอ แชมป์แบบว่าแชมป์ชีวิตว่ะครับ
แชมป์จักรวาล
อาจารย์ศึกเคยบอกว่าม้ากับโคนเป็นต่อ2-1
ใช่ม้าเป็นต่ออยู่แล้ว แต่บางทีถ้าทางได้เนี่ยโคนดีกว่า
ให้เลือกตัวไหน
ตอนที่ผมเลือกแดงก่อนพี่มันชะเง้อหงายแล้วพี่
อ๋อ มันยังเงยหงายใช่ไหม
อืม แล้วถ้ามันชะเง้อแล้วมันหลับล่ะ
อะไรจะหลับวะ
ก็เดี๋ยวมาดิ
อะไรอ่ะ
ขึ้นอยู่แล้ว
กูขึ้นไปเนี่ยมันจะทำอะไรกู
กินมันดิ
เออก็กินมันเดอะ
ขึ้นอยู่แล้ว
คิดว่าขยะอวกาศ
เม็ดคน
กูจะเอาขึ้นไปแดกมึงอีก
ใช่ไหมคนตีจบ
เออ
มา
กันลูกไว้
ลูกไว้
ในวันแพ้ลุก
ใช่ เพื่อเอาเรือตีลูกเทศ
แทงมานี่
แทงมาไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือพี่ตีลูกก่อนแล้วพี่ก็หนี
ให้เลือกอะไรตัดสินใจใหม่ให้เลือกอะไร
โอ้แดงอยู่แล้วพี่
ตัวนี้แม่งเก่งนะ
ดูตัวนั้นเก่งพี่
เก่งมาก มันรอ เขาเรียกว่าอะไรวะ
อ่า
มันรอหงายลอยลอย
ใช่ ความจริงพี่กดก่อนแล้วค่อยกิน
ไม่ใช่นี่ยิงเข้าไปดีมีปัญหา
ยิงเข้าไป
เออ
ยิงแล้วก็ได้หงายเลยพี่
ปั้ง
เขาคงไม่ขึ้นมาพี่
ไม่ใช่ไม่ยิงก็จับกินดีกว่า
ยิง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 ไม่ยิงก่อนทำทีเขาเรียกว่าทำที
จับกิน
ไม่ทำทีทำทียิง
จับกินจับกิน
ยิงเขาก็ผูก
ยิงมันเสียเวลา
มันเอาค่าเท่ากัน
เราจะหงายลอยลอยแล้วเราก็จะตวัดมาแดกเลย
ใช่ใช่ใช่ เท่ากันเท่ากัน
เราจะจับกินเราไม่ยิงให้มันเสียเวลา
เท่ากันเท่ากัน หงายเข้าไป
หงายเลยวะ
อืม
พี่ต้องเอาโคนขึ้นไปกินเบี้ย
ต้องเอาเบี้ยกลับมากิน
ไม่เอาโคนขึ้นไปกินเบี้ยทำโจรอยู่มุมนั้นเลย
ไม่ใช่เขาเอาโคนเข้าไปเอาเบี้ยเข้ามากินเพื่อเปิดทางไง
ลูกควาย
ไม่ใช่พี่เอาโคนขึ้นไปกินเบี้ย
โอ้ก็ไปเถอะ
คนขึ้นไปกินเบี้ยเพื่อ
เปิดทางเหรอ
เห็นไหมพี่ต้องเอาโคนขึ้นไปกินเบี้ยสวยเมื่อกี้
ลูกควาย
โอ้โห ชนไหมน่ะ คนอัดข้างหน้าอีกที
เราจน ก็รู้ว่าใครจน
คนขึ้นพี่คนขึ้น
ผลขึ้นทำไมไม่เอาไม่เอาจะตีลุกให้ล่วงก็ชนะแล้ว
คนไปอัดข้างหน้าน่ะ ไม่ต้องตีเอาโคนเข้าไปตีเลยหมาเมื่อขยับไม่ได้สักตัวคนเข้าไปอัดข้างหน้าเลยพี่ ถ้าเขาตีลูกเรากินเบี้ย
เขาไม่ใช่เขาจะกิน
ตีลูกเรากินเบี้ยไง
ต่อเปล่า เอาคนขึ้นไปเหรอ
คนเข้าไปอัดข้างหน้าเลยพี่
พี่ว่า
อัดข้างหน้าเลยพี่
พี่ว่าเอาเรือมานี่ดีกว่าจับกินเบี้ยดีกว่า
ม้าออกแล้วนะพี่
ผมไม่น่าไปทำร้ายคนเขาเยอะนะครับพี่ชาติครับ
ออกไปไหนอ่ะ
เอาไป
ออกไปไหน
เอาเรือก็ได้พี่ไวกว่า
อย่างมากก็เสมอออก
เรือไวกว่า
ลูกควาย
พอเราตรีฟรี
แดกอยู่วะ รู้อีกไหมจะแดกแม่งให้ครบเก๊ะเลย รู้อีกทีไม่เอามาอยู่ที่เดิมแล้วเอาเบี้ยปิดเนี่ย แล้วเราก็เอาโคนยัด ปักปักปักเรียบร้อยคาที่
ตานี้ได้ทาง ตานี้พี่ได้ทาง
กระดุดกระดิดไม่ได้ เดินถ้าจักรวาลเดินชนะมัน
ชนะผมเห็นตาชนะตั้งแต่เอาคนไปอัดเขาหน้าแล้วพี่
ไม่ใช่เดี๋ยวถ้ามันรู้อีกทีนะ
ไป คนขึ้นไป ผมว่าตีก็ได้พี่
ตี
ตีกินมาไง
อ๋อตีมันจะแดกม้านะ ตีมันต้องล่วงเนี่ย ถ้าแดกม้าไปคือจบเลยนี่หว่า
จบเลยเหลือเบี้ยสองตัว
ปักเข้าให้ปักกระเนียงเข้าไป
โอนนะพี่จะช้าทำไม
หากินก่อน
คนอัดเข้าหน้านะตายเลยพี่
โคนขึ้นไปอีกเหรอ
ถ้าพี่ไม่เอาคนขึ้นตามนี้โดนด่าเลยพี่
ไม่ใช่มันจะกินสองอ่ะ อ๋อ ต้องเอาโคนขึ้นนะขึ้นไปทางไหนดีอ่ะ
ขึ้นได้หมดทุกตาแต่ถ้าขึ้นขวาจะไวกว่า
ฮะ ทางไหน
ไปทางเนี้ยเฉียงขึ้นไปเนี้ย
นี่เหรอ
ตอนนั้นไวกว่า
อ๋อแล้วก็มุดมุดมุดนี่ใช่ไหม
แต่ถ้าพี่ขึ้นทางนี้มันช้ามันช้ามันช้า
อ๋อ
โอ้
มานี่เลยไหม
มันนี่
ไปไหนมานี่เหรอ
นะ
นี่ดีกว่า จะเอาเบี้ยลุกเราซ้ำอีกทีนะ
พี่ก็ไปยืนอยู่หน้าม้าแล้วไง
ฮะ
พี่ก็ขุดไปยืนอยู่หน้าม้าแล้วไงจะลุกซ้ำ
กินเลยเหรอ
เหมือนกันเหมือนง่ายดี
เหมยยังไงอ่ะ
ก็เราก็เดินดิเดี๋ยวทำให้ดู ไปเว้ย
อะไรวะ
ล็อกไว้ก่อนพี่เอาเบี้ยล็อกไว้ก่อนไม่ให้ออก
อะไร
เบี้ยล็อกไปก่อน
เดี๋ยว
เอา
เรา
เบี้ยล็อกไว้ก่อนนะถึงออก
เบี้ยล็อกยังไง
นี่ไงล็อกหน้าขุนนะ
ล็อกอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็คูณขึ้นไปตามไงแล้วคูณขึ้นไปแล้วก็เปิดลูกไง
มันก็มานี่นะ
ได้ขึ้น ล็อกไว้ก่อนพี่
ยังไงก็แพ้
พี่จะกินเบี้ยตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวผูกตรงนี้ก่อน
ล็อกดีกว่าพี่
ผูกก่อนผูก ใจเย็นๆนี่ เราต้องทรมานเหยื่อก่อน
ล็อกกันเสมอเลย
ฮะ
ล็อกเสมอเลย
เสมอ จะจับกินเราอยู่เราต้องผูกก่อน
ถ้าล็อกอะถ้าเขาขี้นี่ฮะ
อ่า
เอาเรือยิงตรงนี้มันมีโคลนตานี้หมดเลย
อ่า ใช่ เดี๋ยว
มาขังเราทำไมวะเนี่ย
พี่เหรียญชนะได้เลย หน้าโคนด้วยพี่
ไม่ต้องไปเจี๊ยมันน่ะนี่ก็ค่อยเจี๊ยตรงนี้ นี่
เดี๋ยวได้นับสักที
รับอะไร
เออ
เมายาเปล่า
ไม่ได้ หนึ่ง
เออหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวได้รู้ ว่ารัดกุ้งมันเป็นยังไง
อย่าเบี้ยมาขัดทางเขาเลยลูก
ก็มึงให้กูกินอย่างที่กูจะกินขุนนี่ไม่ชอบทำแต้มกูเสียจนไม่ชนะ
เพราะแต้มนี้จะแก้ยังไงอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดินเข้าไปแล้ว
อย่างนี้ได้เอาขุนออกมาช่วยอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เอาขุนมาช่วย
อ๋ออย่าง นี้ก็เอาขุนออกมาช่วยสิจ้า มาแล้ว นี่อะไรเนี่ย หรือว่าเรากินออเดิร์ฟหมด เอาออเดิร์ฟ
สอง
เดี๋ยวมันต่อเรือคุณแล้วพี่
อะไร
หรือว่าพี่ล็อกก่อน ล็อกทันนี่พี่ล็อกพอดีเลย
มันไม่ใช่เราไปเลยเนี่ย
ใช่ล็อกพอดีเลยล็อกพอดีพี่หนึ่งตา
มันจะให้มันกิน2 นับ 16 ไป
หนึ่งตาสองตาใช่ล็อกพอดีพี่
เออ ให้มันกิน2 นับ 16ไป อะไรอ่ะมันจะมาต่ออะไรเรือ รอมันมาต่อเรือใช่ไหมเราโคนลุกให้มันแดกเลย
ไปต่อเรือแล้วพี่ล็อกไว้มันไปต่อเรือได้ยังไง พี่ก็กินลูกจนพอดีจะไปตามพี่ยังไง เนี่ย
อ๋อเดี๋ยว มันจะเอาเรือมาลุกเรานี่
สี่ลุกมาดิ
เออ
ขอแปดไป
ขึ้นไป มาตอนนี้ยังไงก็แพ้กินสองก็แพ้
ห้า
จะลุกต่อเรือเราแค่ขยับ แล้วติดกินเรืออีกทีนึง
ใช่
เรามีความสุข เรือมันเก่งนักเหรอมาสิมาสิ
หกลุกไป
ความจริง ขึ้นมาตานี้ก็ได้
ไม่เอาให้มันนับ16อยากให้มันนับ
เจ็ด
ล็อกก่อน
ล็อกไว้แล้ว เรียบร้อย อย่าทนเลยนะน้อง
แปด
ขุนเข้าไป แค่ตรงนั้นก็ไม่กินลุกคุณเข้าไป
ไล่กินมันก่อนใช่ไหม
ไม่กินตัวนั้นกินอับ
อ๋อเดี๋ยวมันไล่ลุกเราเนาะ
พี่ต้องเอาขุนไปยืนข้างข้างคน
นี่เหรอ
ไม่ข้างข้างก็พอตรง
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
ไม่ตรงอีกตาหนึ่งดิ
ตอนนี้
ใช่ตานั้น
ตอนนั้นเหรอ
จบ
อ๋อ อันนี้นะ
ใช่ใช่
อ่ากูเชื่อมึง
เก้า
กูเชื่อมึง
ไปเลยพี่อย่าช้า
ไปไหนมานี่ใช่ป่ะ
ตาไหนได้หมดไปยืนตาที่พี่ข้างคนอ่ะ ตานั้นได้หมด
อ๋อเนี่ยมันจะลอยเรือต่อ
เราเลือดต่อก็ไม่เอา
เนี่ย จะลอยเรือต่อเรา
ไม่กินด้วย ไปยืนตานั้นเลยพี่
อ๋อให้มันนับ10เรากินดิ
ไม่กินไปยืนตานั้นตายตาย
กิน ตายยังไง
เอาพี่ไปยืนดู
ยืนนี่เหรอ
ใช่ตาย
แล้วยังไงต่อ
พี่ไปยืนก่อน
มันก็เดินเบี้ยได้อีก
ตอนเดินเบี้ยพี่ขยับเบี้ยตอนนั้นดิ
ฮะ
พี่ขยับเบี้ยแล้วโคนสับเข้าหน้ามันไม่ตายพี่
อ๋อเอาอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่
เดิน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 พี่เดิน
มาเลยมาเลย
ไม่เดิน
เอาอย่างนี้เหรอ
ไม่เดินขุนก่อน
เดินคุณก่อน
แล้วก็เดินเบี้ย
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่ตายได้ไงพี่ เอาแล้วพี่ก็เดินเบี้ย
แล้วเดินเบี้ยแล้วเอาคนลุกใช่ป่ะอ๋อ
คน
อุ๊ยมันแต้มใหม่เว้ยแต่เป็นของพี่พี่จะกินทรมานมันก่อนนะไม่เอาเหรอ
ไม่กินนัก กินมันจะ64อยู่
อ๋อ
อย่างนี้คือมันตายเห็นนะอย่างนี้คือชนะเห็นพี่จะไปกินทำไม เพราะพี่กินจะชนะไม่ชนะยังไม่รู้ไง
นี่เขาเรียกแต้มที่ชนะคือแต้มไหนวะ
ได้ไหม
เอาม้าสับ
ใช่ใช่
สับสับสับตัวเนี้ย
ใช่ใช่
เพื่อจะได้มีเบี้ย
เชงเงอใช่
และอีกแต้มหนึ่งที่เอาม้าเอาเรือลุกอ่ะ
เอาเรือลุก
แต่จริงๆไม่ใช่ต้องเอาเรือจับกินม้าเพราะว่ามันมีแต้มลอย
จับมาเลย มันจะได้ไม่มันแต้มมา ผลค่าไปกัน
เพราะมันมีแต้มลอยลุกด้วยเข้าใจป่ะ
ใช่ มันแต้มเท่ากัน
11
เอาขยับเบี้ยตาเดียวพอ
ขยับเบี้ยแล้วยังไงต่อ
ก็ให้เขาเรือตีลุกให้เขากินสองไปไง
เอางั้นเหรอ
ก็กลายเป็นนับ64ไป
เอางั้นเหรอให้มันนับ64ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ มันจะทรมานไหมฮะ
เฮ้ยลุกมาดิ
ลุกเข้าไปเด้
กินด้วยดิ
อ่ากินเข้าไป
กินด้วยดิ
จับกิน
ยอมยอมยอมเฮ้ยอย่าเพิ่งยอมดีกว่าเพราะว่ามี16อยู่
อ้าว
ฮะ
มันมี16อยู่นี่ นั่นมาเล่นบอร์ดดิ
เอาดิ
อุ้ยเท่าไหร่แล้ว เอาไป20เลย21ด้วย22 23เลย
พี่โอสำเร็จวิชาขั้นนี้เลย
24 ด้วย มาแตะเพ
อะไรอ่ะ
25นับต่อเลยครับแบบเขมรครับ26
อย่างนี้มันชนะเห็นนะ
เออ
แต่ถ้าเมื่อกี้พี่มันเป็นไล่คนเบี้ยกับเรือเลยไง
7 8ลงในท่า
โอ้มาสีท่าพี่
9
เอา16ให้แล้ว
ไม่ออกไม่ได้อะ
30
30
31เอาไงอ่ะ31แล้วอ่ะ22ตัวอีกตัวไม่จนอีก
ผมกิน ถ้าพี่เอาเรือกินจะไม่โจรนะคุณกินโจร เออ
อ่า
3 กับ5 5
เราเรียกว่าไล่แบบเบสิก
6 เดี๋ยวต้องไปลบออกเกมนี้เร็วมาก6 7
รู้สึก
8
รู้จักขุนสไลเดอร์ไหม
9 15
โอ้9แล้ว15นะ